คุณผู้ชมครับ เปิดราคารอบนี้สำหรับ Great Wall Motor Tank 300 Diesel ที่ผลิตในประเทศไทยก็ต้องบอกว่าตลาดแตกเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีให้เลือกอยู่ 3 รุ่นย่อย ราคาอย่างเป็นทางการตอนนี้คือช่วงที่เลยช่วงเปิดตัวโปรโมชั่นมาแล้ว ตัว Tank 300 Diesel ตัวเริ่มต้นคือตัว Pro ราคาจะอยู่ที่ 149,000 บาท แล้วก็ตัวรองท็อปนะครับ Ultra ขับเคลื่อน 2 ล้อ 1,199,000 บาท แล้วก็ตัวท็อปของเขา tank 300 DIESEL Ultra 4WD ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ 1,299,000 บาท พร้อมกับการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 5 ปี หรือว่า 150,000 กิโลเมตร แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์นาน 8 ปี หรือว่า 1 ล้านกิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ
ตัว tank 300 DIESEL ก็จะมากับขุมพลังใหม่ล่าสุดคือตัวเครื่องยนต์ DIESEL 2.4 เทอร์โบนะครับ เป็นตัว Common Rail Direct Injection ชนิดแรงดันสูง ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์มาพร้อมกับระบบเทอร์โบแปรผัน ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 135 กิโลวัตต์ หรือว่า 180 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตร แบบต่อเนื่องหรือว่า flat torque นั่นเองนะครับที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาที อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลา 11 วินาที ทำให้การออกตัวแล้วก็การขับขี่ในทุกพื้นที่นี่เป็นไปอย่างง่ายได้เลยทีเดียวทาง Great Wall ว่าไว้อย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ สามารถจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ 9 ได้ที่ความเร็วเพียง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอัตราการบริโภคน้ำมันของตัว tank 300 DIESEL ทาง Great Wall Motor เขาเคลมเอาไว้ที่ 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตามมาตรฐานการทดสอบของ Eco Sticker ในประเทศไทยสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ซึ่ง Great Wall ก็บอกว่าน้ำมัน 1 ถัง คือตัว DIESEL B7 สามารถจะขับขี่ได้ระยะทางไกลมากกว่า 1,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสเปค แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานทุกรุ่นย่อยนะครับคุณผู้ชมทั้งภายนอกภายในแล้วก็ตัวออปชันเรื่องความปลอดภัย เรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ภายนอกก่อนนะครับของตัว tank 300 DIESEL รุ่น Pro ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นแบบอิสระ Double Cross Arm ช่วงล่างด้านหลังเป็น Multi-Link ระบบเบรกก็จะเป็นดิสเบรก4ล้อพร้อมครีบระบายความร้อน โหมดการขับขี่ก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ Normal Eco แล้วก็ Sport พวงมาลัยก็จะปรับได้ 3 โหมดนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ได้ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว ยางก็จะเป็นตัว High Terrain นะครับ 265 65 R17 ไฟหน้าเป็นแบบ LED มีไฟ Daytime Running Light แบบ LED นะครับ ได้ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ปรับระดับสูงต่ำแบบอัตโนมัตินะครับ ระบบไฟ Follow Me Home มีมาให้ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกหลังเป็น LED มาด้วยนะครับ ระบบปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบอัตโนมัติ แล้วก็ประตูท้ายก็จะเป็นบานสวิงนะครับ พร้อมกับระบบดูดไฟฟ้ามาให้ด้วย ไฟท้ายเป็น LED นะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 เป็น LED กระจกมองข้างจะปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มีบันไดข้างมาให้ติดมากับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็เสาอากาศก็จะเป็นแบบ shark fin นะครับ เป็นครีบฉลามนั่นเอง ขยับขึ้นไปถ้าเป็นตัว Tank 300 DIESEL ตัว Ultra นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาคือไฟตัดหมอกหน้านะครับเป็น LED กระจกมองข้างมาพร้อมกับระบบบันทึกความจำตำแหน่งนะครับแล้วก็จะได้หลังคาซันรูฟเปิดปิดระบบไฟฟ้าพร้อมกับม่านบังแดด ตัวนี้ยังปรับด้วยมืออยู่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้ราวหลังคามาด้วย ถ้าขยับไปที่ตัวท็อปเขานะครับ300 Tank 300 DIESEL Ultra ขับเคลื่อน 4 ล้อ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นตัวระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วก็โหมดการขับเคลื่อน 6 รูปแบบนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องของภายนอกที่แตกต่างกันในแต่ละรุ่นย่อยนะครับไปดูภายในกันครับ เริ่มที่ตัวเริ่มต้นก่อนนะครับ Tank 300 DIESEL Pro ขับเคลื่อน 2 ล้อ ภายในห้องโดยสารก็จะมากับโทนสีดำนะครับมีแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยหรือว่า Paddle Shift ได้นาฬิกาแบบ Classic Clock มาให้นะครับ คันเกียร์ก็จะเป็นแบบ Electronic e-Shifter มาแล้วนะครับ มีระบบกุญแจ Smart Keyless Entry มีปุ่ม Push Start มีระบบ Walk Away Auto Lock มาให้นะครับ ระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบอัตโนมัติ มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ที่บังแดดก็จะมาพร้อมกระจกแต่งหน้าแล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับ มีระบบเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ฟังก์ชัน Auto Brake Hold มาให้ ส่วนเรื่องของหน้าจอนะครับ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ก็จะเป็นแบบ Full Digital ขนาด 12.3 นิ้วนะครับคุณผู้ชม จอกลางเป็นระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้วเช่นกันรองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อแบบไร้สายกับบลูทูธนะครับ มีระบบเชื่อมต่อ USB ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมาให้ มีจอ Head Up Display มาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ แสดงข้อมูลบนกระจกบังลมหน้า ลำโพงจะมีอยู่ 6 ตำแหน่งนะครับ มาพร้อมกับระบบปรับเสียงอัตโนมัติตามความเร็วรถ ส่วนเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะครับ เบาะคนขับจะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง พร้อมกับระบบดันหลังไฟฟ้า ส่วนเบาะผู้โดยสารตอนหน้าก็จะปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางนะครับ เบาะแถว 2 แยกพับอิสระ 40-60 ปรับเอนปรับพับเรียบได้มีที่วางแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำตรงกลางเบาะแถว 2 ครับคุณผู้ชม ถ้าขยับไปที่รุ่นตัว Tank 300 DIESEL Ultra ขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ สิ่งที่จะได้เพิ่มเติมมาสำหรับภายในนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร Ambient Light มาให้นะครับ เบาะนั่งก็จะหุ้มหนัง Nappa แล้วนะครับผสมกับหนังสังเคราะห์แล้วก็มีระบบ Welcome Seat มาให้ เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมระบบบันทึกความจำด้วยนะครับ มาพร้อมกับระบบนวด แล้วก็เบาะคู่หน้าก็จะมีระบบระบายอากาศมาให้เรียบร้อย ได้ระบบนำทาง Navigation System มาด้วยนะครับ มีระบบสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็ระบบควบคุมคุณภาพอากาศภายในรถ มีกรองฝุ่น PM 2.5 กรองอากาศ N95 มาด้วยนะครับคุณผู้ชม ในช่องชาร์จไฟปลั๊กไฟบ้าน 220 โวลต์ มีที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย กระจกหน้าต่างปรับไฟฟ้าแบบ One Touch ได้มา 4 บานเลยนะครับ แล้วก็ระบบล็อกประตูอัตโนมัตินะครับ ลำโพงก็จะเป็น 8 ตำแหน่งพร้อมซับวูเฟอร์นะครับคุณผู้ชม มาถึงเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ แล้วก็ตัวระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับที่ตัวเริ่มต้น Tank 300 DIESEL Pro ขับเคลื่อน 2 ล้อ สิ่งที่จะได้ก็คือตัวถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งเลยนะครับ มีคู่หน้าด้านข้างแล้วก็ม่านนิรภัย กล้องมองภาพ 360 องศาพร้อมกับระบบแสดงภาพใต้ท้องรถ 540 องศานี่ก็จะได้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีระบบเบรก ABS EBD BA ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบลงทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นะครับ ระบบเตือนแรงดันลมยาง ระบบไฟฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินที่ความเร็วต่ำ แล้วก็มีจุดยึดเบาะนั่งเด็ก ISOFIX มาให้นะครับ ขยับไปเป็นตัว tank 300 DIESEL Ultra ขับเคลื่อน 2 ล้อ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมก็คือตัวระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาหรือว่า Blind Spot นะครับ ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วรถก็จะเป็นแบบแปรผันแล้วนะครับ แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำมาให้ด้วย นอกจากนี้ก็จะได้ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินที่ความเร็วต่ำ ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการถูกชนด้านหลัง แล้วก็ช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง RCTA ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบช่วยเบรก เมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง RCTB ก็จะมาพร้อมกันนะครับ แล้วก็ระบบแจ้งเตือนเมื่อเปิดประตูรถ ตัวเซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดก็จะได้มา 6 ตำแหน่งด้านหน้า แล้วก็อีก 6 ตำแหน่งอยู่ด้านหลังนะครับ ขยับไปเป็นตัวท็อปนะครับ ตัว tank 300 DIESEL Ultra ขับเคลื่อน 4 ล้อ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมก็คือตัวระบบช่วยกลับรถแบบ Tank Turn ก็จะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Off-Road Cruise Control มาให้ มีระบบล็อกเฟืองขับด้านหลัง มีระบบเสียงรอบทิศทาง Infinity ลำโพง 8 ตัวพร้อมกับ Subwoofer นั่นเอง คุณผู้ชมคิดว่ารุ่นไหนคุ้มสุด แล้วก็ราคาละสเปค แล้วก็ออปชันนี้ของ tank 300 DIESEL จะสามารถแย่งตลาดจากคู่แข่งไม่ว่าจะเป็น PPV หรือว่า SUV ในบ้านเราได้หรือไม่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ